ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ Tuner เอฟ เอ็ม Vintage รุ่นใหญ่ตัวใหญ่สวยคลาสสิกรับดีรับไวรับชัดตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาดมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ PIONEER เอฟ ศูนย์ ศูนย์ ห้า Made in Japan นะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากๆนะครับใหญ่กว่าแอมหลายๆตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับบึกนะครับบึกบึนนะครับตัวนี้นะครับผลิตปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอายุสี่สิบสี่ปีแล้วนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมจูนรับคลื่น เอฟ เอ็ม บ้านเราให้เรียบร้อยแล้วรับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับรับดีรับไวรับชัดสเตอริโอขึ้นปกติ Signal วี ยู ทำงานดีมากนะครับตัวนี้มี volume นะครับเร่งลด output ได้ด้วยนะครับด้านหลังมีช่องต่อให้สองชุดนะครับชุด fix นะฮะกับชุดผ่าน variable นะครับตัวนี้ output แรงมากๆนะครับ หนึ่งจุดสาม โวลต์เลยนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักนะครับ แปดจุดเจ็ด กิโลนะครับหนักจะเกือบสิบโลนะครับเมื่อสมัย สี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน เยนนะครับราคาไม่ธรรมดานะครับหน้าปัดอลูมิเนียมหนาปึกๆเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับหน้าปัดหนานะครับตัวนี้หนักนะครับแล้วก็ฝาแข็งแรงมากนะครับขนาดความกว้างนะครับ สี่สิบสอง เซนติเมตร สูง สิบห้า เซนติเมตร ลึก สามสิบสามจุดห้า เซนติเมตร เป็นจูนเนอร์วินเทจรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ Pioneer ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับไฟนะครับสวยนะครับกลางคืนจะมองเห็นไฟเป็นสีส้มทองนะครับสวยมากนะครับสีเหลืองทองออกส้มๆนะฮะสวยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในเลยนะครับสภาพเครื่องต่างๆถือว่าสวยนะครับแล้วก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างฝานิดหน่อยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมนะดูสวยและบึกบึนมากนะครับใครอยากได้จูนเนอร์ เอฟ เอ็ม คุณภาพดีๆก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องในให้ดูนะครับภายในนะครับสวยมากนะครับแผงวงจรขนาดใหญ่หวีรับขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ห้าแก๊งนะครับหวีรับขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ภาคจ่ายไฟนะครับพิเศษมากๆนะครับผม recap ให้หมดแล้วนะครับ recap ให้หมดเลยนะครับภาคจ่ายไฟนะครับไม่มีเหลือเลยนะครับใช้ cab อย่างดีนะครับของเอลนากับนิชิคอนมารีให้นะครับนะครับเกรด audio ทั้งนั้นเลยนะครับมาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไฟได้มานิ่งสนิทเสถียรแน่นอนหลอดไฟติดทุกดวงนะครับตัวนี้นะครับหลอดไฟติดทุกดวงเดิมๆนะครับหลอดเดิมๆก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ชุดนี้เป็นกล่อง auto lock นะฮะกล่อง auto lock นะครับนะครับนี่ครับ tuning auto lock นะครับก็แผงชุดนี้ก็จะเป็นภาคจ่ายไฟภาครับ เอฟ เอ็ม นะครับหลาย stage มากนะขยาย stage ที่หนึ่ง stage ที่สอง stage ที่สามนะครับแล้วก็ mix รวมกันมามา detector ตรงนี้นะครับแล้วก็ output เสียงนะครับตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วภาคขยายเนี่ยครับภาคขยาย ไอ เอฟ นี่หลายชั้นมากนะครับสามชั้นเลยนะครับสี่ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นนะครับนี่ oscillator นะครับส่งออกมานี่ สวยงามครับด้านหลังนะครับก็สวยงามนะครับไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวผ่านช่องผ่านสำหรับ variable แล้วก็ช่อง fix นะครับต่อได้สองชุดนะต่อเข้าแอมนะครับผ่านแอมก่อนนะครับแล้วก็เสาอากาศผมมีให้ทุกอย่างนะครับใช้ไฟบ้านเราสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องนะครับเดี๋ยวจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ให้ดูเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับเสียเสอ ขายไปแล้วมีปัญหาใดๆผมรับประกันให้ทั้งหมดนะครับผมขายเองซ่อมเองทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูเลยนะครับ
ปังกูหวยรับท่านนะครับเมืองจันทร์ผู้ศรีสุวรรณนะครับหรือว่าจะเป็นทาง
นิ่งสนิทนะครับเห็นไหมฮะ
ราศีสไลยังสุหมายกัน นะครับมาโนนคุณน้ำเกี้ยง
นะฮะ
เบญจลักษ์นะครับสัญญาณไปหอดจอดถึงครับหรือว่าจะเป็นอุบลราชธานี
พอล็อกปุ๊บก็จะมา ล็อกเกอร์เลยนะครับ tuner locker นะครับ
วรินชำราบนะครับเคียงในม่วงสาม
ขนาดสัญญาณอ่อนๆนะครับสเตอริโอก็ยังขึ้นอยู่นะครับ
ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละ มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบ
อันนี้ร้อยเจ็ดนะฮะร้อยเจ็ดอุบลนะครับ
เขาไม่สนใจการบริหารไม่รู้
อันนี้ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้านะครับไกลมากๆนะครับก็ยังรับได้นะครับเห็นไหม
ทรัพย์ที่พ่อแม่เนี่ยให้ไว้
โอมขอบคุณครับ
เพราะสาวน้องแค่ เจ้าพันแปร พี่แพ้หนุ่มหินกอง ย้อนทิ้ง ความเศร้า ที่ช่องเขา ทางเข้าปากช่อง
รับดีมากครับ
หมดแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ววันที่
หกเก้าเก้าห้าห้า
เอิ้นเธอ หอหนึ่ง
เนาะ ฟังเสียง
เกรดเฉลี่ยเขาเท่าไหร่
จริงคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมันก็ร่วงมันก็ร่วงมันไม่ร่วงนะของปนินทองขั้วมันเหนียว
จากคณะเพชรอุบล ตา อย่าคิดราคา ไปไม้สังครับอยู่กับท่านประธานบุญมาเด้อนะครับ
Yeah เพราะจากของเดินถึงดาวอังคารไม่ไกลเป็นหลายกิโลแต่หากว่าเธออยู่ไกลกว่านั้นฉันเองก็พร้อม you know ขอเพียงเธอรอฉันสักนิดหนึ่งเพียงให้สัญญาณมาแค่พริบตาจะเปลี่ยน
ว่าใจยังฮัก
เป็นไปตามที่บริษัท
อันนี้ช่องรัฐสภานะครับนะฮะรัฐสภานะครับ
ทรูพาร์ทเนอร์อุบลเมืองทองที
หนึ่ง ที่ออกอากาศกับเราได้คุยกัน
นี่ไงช่องรัฐสภานะครับ
จะได้หนังสือสองเล่มคู่มือหลอดโรคหลอดเลือดสมองอัมพฤกษ์อัมพาตนะมีแค่ร้อยเล่มนะตอนนี้มันยังไม่หมดก็เลยต้องแจกไอ้ตัวเนี้ยคู่
ลองตัดมิวสิกนะครับ
สาวชื่อเวียงลูกพ่อ ไปก็จะไปหาเธอ
เก่าในจักหน่อยเนาะ
สิแพงยามาเบื่อ
ได้ป่ะเนี่ยใช้ได้คือพวกหัวเชื้อปลานิล
นี่ค่ะ คุณพ่อคิดถูกแล้วเพราะว่าเราได้หลานชายที่เก่งกาจขนาด
เมียเอ๋ยสงสารละก็ มีชายคนหนึ่งยังพระฝันรอวันสบตา
นี้เชื่อถือได้ เป็นกาแฟเล็กๆเขาก็อาจจะเอา ลำไส้มาเปิดออก
เบอร์ที่ให้มา
อยู่ได้
ที่ให้ผมได้ให้คุณแม่ทองใบทานเนาะ
ตัวฉันเองเลย
สิบสามเมษาคงไม่พอหน้ากัน
หมดหวังทั้งภูมิทั้ง บา
อาจจะทำกำลังกายทานอาหารที่เป็นประโยชน์นอนหลับพักผ่อน
ก็คือฉัน
ก็ใจว่าสุขภาพที่ดีขึ้น
กดเป็นที่งานตัดนะครับ
จะรู้แบบไงจ้ะฉันไปหาหมอคุณหมอเขาจะเขาหาว่าหัวเข่าเราบวม
สไตล์ดีเจหญิง
ลา ว่าสิมามือนั้น
สามารถเปลี่ยนตลับ กับถุงมันต่างกันยังไงครับ
โอเคนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับรุ่นใหญ่ๆตัวใหญ่ๆมาอีกตัวนึงนะครับขอบคุณมากครับ